นี่คืออุจจาระเหล็กไหล นี่เมนู ขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค ก่อนอื่นท่านก็มาต้มหนัง ภาพยนตร์งัวครับ เดือดเดือด แช่เย็นก่อนครับมันร้อน สุกแล้วก็เฮ็ดกับข้าวฮ้อนทั่วบาทภาพยนตร์โค ไปแกงใส่ขี้เหล็ก เราก็มาทอด ปลาตาปูลงเลย เสร็จแล้วหนึ่งอย่าง เริ่มแกงเริ่มทำกันเลยก่อนอื่นก็ตำบักพริก ใส่ข้าวเบือ สิเฮ็ดบ่คือกันครับหลายบ้านหลายเมืองแกงเป็นใบไปเลย บางคนก็บ่ใส่ข้าวเบือ ตำให้มันมนครับ เป็นเนื้อเดียวกันครับ
เละหมดแล้ว
อืม
เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
มนได้ที่แล้วครับ เฮ้ยปวดแขน แล้วเราก็มาควดใส่หม้อ ก็ใส่แม่ย่านนางเข้าไป จบ ใส่สมุนไพรเข้าไปใบมะกรูด หอมแขก ต้นหอมแพงไม่ใส่ ข่าตะไคร้ ใส่เลย สิ่งที่ขาดไม่ได้ พระเอกในงานใส่เลย คนก็ยากบาดนี่หมอว่ามีหูนี่เอื้อนบ่ได้ยิน <coughs> ใส่เลย สอง อ๋อบ่วงเดียว เกลือใส่เลย น้ำปลาร้าตาแม่บุญหลุนใส่เลย ใส่เลย ใส่เลย รอห้านาที จ้า เจอไหมค่ะตัวอีกแล้ว ผักขี้เหล็กบ่จืดซะมันจะกินได้ละบาดนี่ จืดไหมจืดข้าจืดข้าอยู่หันผู้เฒ่าสำนะ แกงได้เลยเพราะว่า สลาใจซะ ก็มันจะกินได้ละบาดนี่ มักขมก็กินบ่ได้ไรมันมันดีงัว มันมีแนวแก้หรอกปานนี่เดียวนี่เราตัวตัดขมนี่ใส่แมงเป็นดงเลย นะ ผมโมโหคักกันเฮ็ด เนี่ยบ่ตรงสเปค สิกินแซ่บๆว่าซั่นเด้อบ่แซ่บซั่นดอก ย่านจะบ่ได้ขายเว้ยแม่ค้าก็ได้ เอาไปต้มก่อนเนอะสักน้ำก็เพราะว่า แซ่บกินให้ มันทางแก่ครับโอ้ย โดนกองขี้ข่วยเว้ย เหี้ยเว้ย ดำปื้อดีขนาดวะ ใส่
อืม อร่อย
นึกว่ากองขี้ควาย กันเลย ไปกินเสียมเบิ้ง ต้องกินนะ แมวก็ได้พี่ตาเดี๋ยวมองมองนี่พี่ เอา มีผู้สิรับเลี้ยงอยู่บ่ลูกว่าเนี่ยบอกแน่เด้อพี่น้องเอ้ยพระอยากได้ ซอยนะ
โอ้ ว่าผมก็บ่ได้อยากจะ
กินเบิ่งซะก่อน บ่ขมดอกใส่ผัก ขาเข้าไปเลย